อ่าโอเคครับ ในวันนี้นะครับใน รายการเรียนรู้คู่ ON-HAND นะครับคณิตศาสตร์ม หนึ่ง ใน อี พี ที่สองนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรกันนะ มาดูกันเลย นั่นก็คือในเรื่องของ การ บวกจำนวนเต็มนะครับการบวกจำนวนเต็ม คล้ายๆกับตอนที่นักเรียนเรียนตอนป หก หรือตอนประถมเลยครับนักเรียนการบวกจำนวนเต็มเหมือนกับการบวกตัวเลขปกติทุกอย่างนะครับแต่ข้อแตกต่างก็คือการบวกจำนวนเต็มจะมีจำนวนเต็มที่มีทั้งหมดสามชนิดมาทำการ featuring กันก็คือเอามาผสมกลมกลืนกันไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มศูนย์หรือจำนวนเต็มลบก็สามารถมา บวก ได้นะครับในลักษณะของการบวกจำนวนเต็มถ้านักเรียนอ่านในคู่มือ ON-HAND นะครับที่เราแจกไปนักเรียนสามารถที่จะศึกษาข้อมูลได้แต่คราวนี้บางคนอ่านแล้วไม่ว่าจะเป็นกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองกรณีที่สามแล้วยังรู้สึกเกิดการสับสน เกิดการสับสนวันนี้ ครูนนนี่นะครับมีคำตอบมาให้ครับ เอาละครับวันนี้เรามาดูก่อนอื่นขออนุญาตเพิ่มสไลด์กันก่อนนะครับในเรื่องของการบวกจำนวนเต็มถ้านักเรียนอยากทบทวนนะครับหรือเรียนได้เร็วขึ้นนะครับในช่อง YouTube ในคณิตสิบมิลก็มีนะครับ ในการบวกจำนวนเต็มครูได้เคยพูดไปแล้วครับหลักของการบวกครับ ง่ายนิดเดียวครับนักเรียน การบวกเนี่ยนะฮะ เราจะต้องจำแนกชนิด ของจำนวนเต็มออกเป็นทั้งหมดสองชนิดให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าจำนวนเต็มใดก็ตามที่ไปบวกกับจำนวนเต็มที่เป็นจำนวนเต็มศูนย์ มันแทบจะไม่มีความหมายเลยเพราะว่าศูนย์ไปบวกกับอะไรนะครับไม่ว่าศูนย์จะไปบวกกับห้าก็จะได้ห้าเหมือนเดิมเพราะนั้นศูนย์ไปบวกกับจำนวนใดก็ตาม จะได้ค่าเท่ากับจำนวนที่มาบวกกับศูนย์นั่นเองนะครับ สำหรับการบวกจำนวนเต็มเราจะสนใจเฉพาะกรณีที่ เป็นการบวกทั้งหมดสี่แบบด้วยกันในกรณีที่อยู่ในเอกสารจะเป็นแค่สามแบบถูกไหมครับแต่ครูจะสรุปรวบยอดให้ในการดูโดยอย่างนี้ครับ เช่นกรณีแรกครับ นักเรียนไปเจอจำนวนเช่น ห้าบวกสาม ห้าบวกสามนักเรียนเห็นปุ๊บโอ้โหครูเอาข้อสอบอะไรมาให้ทำเนี่ยมันง่ายซะเหลือเกินวิธีการดูดูอย่างนี้ครับ การบวกแบบเดิมที่นักเรียนเคยเรียนมาห้าบวกสามนักเรียนได้ทันทีว่า แปด นักเรียนอาจจะไม่รู้ว่าการบวกที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการบวกม หนึ่ง แล้วครับ เพราะการบวกในม หนึ่ง เราก็แค่ ดูชนิดของมันเฉยๆครับ ชนิดแรกครับห้าเป็นจำนวนเต็มบวกครูให้เป็นประจุบวกนะครับ สามเป็นจำนวนเต็มบวกเห็นไหมครับนักเรียนประจุเดียวกันครับอาจจะสืบเนื่องกับวิทยาศาสตร์นิดนึงนะฮะประจุเดียวกันคือในลักษณะของคณิตศาสตร์คือขั้วเดียวกันเป็นบวกกับบวกเหมือนกัน มันสามารถเอามารวมกันได้เลยคือมันเป็นจำนวนชนิดเดียวกันแล้วครับสามารถมารวมกันได้เลยและตอบจำนวนชนิดเดิมคือจำนวนเต็มบวก แบบที่นักเรียนทำมานะครับ แบบที่สองครับกรณีที่นักเรียนไปเจอโจทย์แบบใหม่อ่าโจทย์แบบใหม่ใช้ไรกว่าเดิมขออนุญาตเปลี่ยนปากกาก่อน โจทย์แบบใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมครับเช่นนักเรียนเจอ ลบเก้าครับ ไปบวกกับลบแปด ดูนะฮะ ลบเก้าบวกกับลบแปดนักเรียนดูชนิดก่อนครับมาระบุชนิดกันครับ ลบเก้าเป็นจำนวนเต็มลบ ลบแปดก็เป็นจำนวนเต็มลบ เห็นไหมครับว่าเป็นขั้วเดียวกันหรือจำนวนชนิดเดียวกันสามารถเอามาเหมือนเมื่อกี้เลยครับเอามารวมกันได้เลยแต่ให้ตอบ ชนิดของมันเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดครูก็เขียนเลยครับสิบเจ็ด แต่เวลาตอบต้องตอบเป็น ขั้วลบหรือจำนวนเต็มลบเหมือนเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นใส่ลบ ใส่วงเล็บด้วยนะครับการเขียนจำนวนเต็มลบ อ่ะสรุปนะครับกรณีแบบนี้ครูสามารถเขียนง่ายๆเลยถ้ามันเป็น จำนวนชนิดเหมือนกันอ่าเหมือนกันหรือขั้วเดียวกันก็ตามนะครับ สามารถเอามารวมกันได้เลย นะครับรวมกันได้เลยกรณีต่อไป อ่าเอามั่งครับ เก้า บวกกับ ลบแปด เอามาอีกอันนึงเลยแล้วกัน ลบเก้าเก้านี่ครับเลขเยอะๆบ้างครับบวกกับ แปดสิบแปด อะไรนะครับยังไม่พอใจ ลบเก้าเก้า บวกเก้าเก้าเอาไหนครูบอกมีแค่สี่ชนิด อ่าจริงๆแล้วก็มีแค่สี่ชนิดนะครับสี่กรณีด้วยกัน กรณีแบบนี้ให้นักเรียนดูขั้วครับเก้าอ่ามาดูข้อแรกก่อนนะข้อนี้นะเก้าครับเป็นขั้วบวกครับ ลบเก้าเป็นขั้ว ลบมันคนละขั้วกันถูกไหมครับมันคนละชนิดกันเลยวิธีการดูครับให้นักเรียนดูว่าชนิดไหนมันมากกว่ากันตอบได้ทันทีครับนักเรียนเห็นแล้วว่าชนิดอะไรครับ บวกมันเยอะกว่าเพราะฉะนั้นชนิดบวกเยอะกว่าคำตอบที่ได้มันจะต้องตอบ บวกแน่ๆครับ แต่คราวนี้มันเยอะกว่ากันอยู่เท่าไหร่เห็นไหมครับกรณีที่ขั้วมันคนละขั้วให้ดูว่าเยอะกว่ากันอยู่เท่าไหร่หรือมันมากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ก็คือการหาผลต่างนั่นเองเก้ากับแปดมันต่างกันอยู่หนึ่งถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น มันต่างกันอยู่หนึ่ง ก็ตอบหนึ่งได้เลยครับแต่เป็นขั้วอะไรฮะขั้วบวกนะครับ เห็นไหมครูคิดอย่างนี้เลยนะครับคิดอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบว่าหนึ่งเฉยๆหรือบวกหนึ่งก็ได้นะครับแต่บวกหนึ่งไม่ค่อยนิยมเขียนเนาะ อ้าวมาดูข้อต่อไปครับเอาให้ชัวร์ครับ เจอขั้วลบครับ อีกอันเป็นขั้ว บวกครับ ลบเก้าสิบเก้ากับแปดสิบแปดดูแค่เลขครับเก้าสิบเก้าหรือแปดสิบแปดเยอะกว่ากันครับ เก่งมากครับ สุดยอดครับเพราะฉะนั้นมันคือ ขั้วลบครับเยอะกว่าลบเก้าสิบเก้าเยอะกว่าครับ แล้วมันเยอะกว่ากันอยู่เท่าไหร่ครับเก้าสิบเก้ากับแปดสิบแปดอ๋อเอามาหักล้างกันครับมาหาผลต่างก็คือมาลบกันเพราะฉะนั้นมันจะได้เป็นสี่อะไรฮะ สี่เอะเนาะแต่เวลาตอบต้องตอบขั้วเดิมที่เราคิดตั้งแต่แรกครับคือขั้วลบถูกไหมฮะเพราะนั้นตอบจำนวนเต็มลบครับ โอเคครับสุดยอด คราวนี้มาข้อสุดท้ายไฮไลท์ครับลบเก้าสิบเก้าเป็นขั้วลบครับ เก้าสิบเก้าเป็นขั้วบวกคือแปดนะฮะ แล้วมันมากอันไหนมากกว่ากันครับนักเรียนดู เก้าสิบเก้าหรือเก้าสิบเก้าครับเฮ้ย มันเท่ากันเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจำนวนที่มันเท่ากันผลต่างมันจึงกลายเป็น ศูนย์ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ศูนย์ เห็นไหมครับในกรณีแบบนี้เราจะให้กรณีแบบนี้ว่าเป็นกรณีที่มัน ขั้วมันต่างกัน ถ้าขั้วมันต่างกันเราก็ต้องมาหาผลต่างถูกไหมฮะว่าอันไหนเยอะอันไหนน้อยกว่ากันแต่ถ้าเกิดเหมือนกันเราเอาตัวเลขมารวมกันได้เลย นะครับและก็ตอบขั้วที่มันเป็นมาตั้งแต่แรก โอเคไหม จากกรณีจากกรณีเนี่ยนะครับอ่าจากกรณีที่นักเรียนดูทั้งหมด ในเอกสารนะครับเขาก็จะมีตัวอย่างให้นะครับนักเรียนสามารถศึกษาได้ในทั้งหมดสามกรณีด้วยกันนะครับโอเคนะฮะ อันนี้ครูสรุปให้นะครับคราวนี้ มา ให้นักเรียนกดพอดก่อนเลยครับทำแบบฝึกหัด ที่สองการบวกจำนวนเต็มครับอ้าวให้เวลาไปเลย สุดยอดครับนักเรียนการทำแบบฝึกหัดที่สองนักเรียนทำเสร็จแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมาหาคำตอบมาเฉลยกันเลย อ่ะซูมกันไปหน่อยครับข้อที่หนึ่งครับ ยี่สิบห้าบวกศูนย์ ชัดเจนครับ ศูนย์อย่างที่ครูบอกไปฮะศูนย์ไปบวกอะไรก็ตามจะได้จำนวนเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ตอบอะไรครับ ยี่สิบห้านะครับ มาดูข้อสองครับ สิบสี่บวกสิบหกโอ้โหคิดจนปวดหัวครับถ้าเป็นจำนวนมันคือจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกถูกไหมฮะแต่มันคือแบบเดิมที่เราคิดมาตั้งแต่ประถมละเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสามอะไรสิบครับ สามสิบครับถูกต้องครับ ข้อที่สามแล้วครับเอาละ ตัวหน้าเป็นขั้วบวกครับ ตัวหลังเป็นขั้วลบ มันคนละขั้วครับ เพราะฉะนั้นต้องมาหาผลต่าง ดูสิครับ สิบสี่ กับ อ่า สิบสี่ กับ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เยอะกว่า ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นต้องรอตอบติดอะไรเลยครับ ติดขั้วลบเนาะฮะ คำตอบรอติดลบนะฮะ อ่ะ แล้วมันต่างกันอยู่เท่าไหร่นะครับ ให้นักเรียนไปแอบทด อ่า นี่ทดไอ้นี่นะฮะ แอบทดก็คือเอา เจ็ดสิบห้า ตั้ง ลบกับ สิบสี่ ครับ ลบกันปู้ยี่ปู้ยำได้หนึ่ง ลบกันได้หก อ่า ได้หกสิบเอ็ดครับ อ่า หกสิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบทันทีครับว่าลบ หกสิบเอ็ด เห็นไหม ข้อสี่ ลบห้าสิบเอ็ดกับหกสิบ นักเรียนดูขั้วครับ ข้างหน้าลบ ข้างหลังบวกคนละขั้ว แต่บวกเยอะกว่า รอตอบบวกนะครับ ข้อนี้ เพราะฉะนั้นมันต่างกันอยู่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบเอ็ดกับหกสิบ ตอบได้สบายมาก คือต่างกันอยู่เก้า ก็ตอบเก้าเฉยๆครับ เพราะเป็นขั้วบวก ข้อห้าครับ เอาอาจจะสับสนตัวเลขนะครับ ดูดีๆนะฮะ อันนี้ขั้วลบ อันนี้ขั้วบวก แต่บวกเยอะกว่านะครับ บวกเยอะกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องตอบขั้วบวกเยอะกว่ากันอยู่เท่าไหร่ครับ เยอะกว่ากันอยู่ สิบแปด ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นตอบลบ อ่าไม่ใช่ลบสิ ขั้วบวกใช่ไหมฮะ ต้องตอบ สิบแปด เฉยๆนะครับ สิบแปด เฉยๆ อ้าว มาดูข้อหกครับ เช็คขั้วกันเลย ข้างหน้าก็ขั้วลบ ข้างหลังก็ขั้วลบ กรณีที่มันไม่เขียนวงเล็บเห็นไหมฮะ มันไม่เขียนวงเล็บข้อเสียของมันคือมันเราจะจะต้องลังเลนิดนึง แต่ถ้าเกิดใส่วงเล็บจะเห็นชัดขึ้น เห็นไหมครูถึงเน้นย้ำให้นักเรียนใส่วงเล็บนะครับ ขั้วเดียวกันเอามารวมกันได้เลยครับ ตอบขั้วเดิมคือขั้วลบ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บวกกับ สิบแปด ครับ ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหก หกสิบ แต่ตอบติดลบนะ อ่า ข้อเจ็ดครับ เช็คหน่อยเลย ข้างหน้าก็ลบ ข้างหลังก็ลบครับ ไปด้วยความรวดเร็วเร็วแสงครับ ตอบขั้วลบล้านเปอร์เซ็นต์ ตอบลบ เอามารวมกันเลย สิบสอง กับ หนึ่งร้อยหก มารวมกันได้ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ตอบลบ หนึ่งร้อยสิบแปด อ่า มาดูข้อแปดครับ อ่า เช็คคนละขั้วครับ ข้างหน้าขั้วบวก ข้างหลังขั้วลบนะครับ เดี๋ยวสักพักก็ขั้วกิ้ง เริ่มหิวข้าวแล้วครับ อ่ะ เจ็ดกับสิบแปดครับ สิบแปด เยอะกว่า เพราะนั้นต้องรอตอบขั้วลบเนาะ เยอะกว่ากันอยู่เท่าไหร่ครับ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นตอบลบ สิบเอ็ด นะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อเก้า มาเช็คคำตอบด้วยกันครับ ข้างหน้าก็ลบ ข้างหลังก็ลบ อ่า อ่า เพราะฉะนั้นต้องตอบขั้วลบครับ ขั้วเดียวกันใช่ไหมครับ เอามารวมกันได้เลยครับ กลายเป็น แปดสิบเจ็ด นะฮะ แปดสิบเจ็ด ข้อสิบ ข้างหน้าขั้วลบ ข้างหลังขั้วบวก คุณจะไม่เขียนขั้วแล้วนะฮะ ข้างหน้าขั้วลบ ข้างหลังขั้วบวก คนละขั้ว หักล้างครับ ตอบขั้วลบครับ รอไว้เลย สามสิบห้า กับ ยี่สิบเจ็ด มันมากกว่ากันอยู่ แปด ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอบลบแปดครับ อ่าตอบลบแปดเลยนะครับ มาข้อสิบเอ็ดครับขั้วเดียวกันเอามารวมกันตอบขั้วเดิมครับคือขั้วลบ รวมกันได้เท่าไหร่เอ่ยหก สิบก็ตอบลบหกสิบครับ สิบสองครับขั้วเดียวกันเห็นไหมครับอันนึงใส่วงเล็บอันนึงไม่ใส่วงเล็บเนี่ยจะเริ่มสับสนเห็นไหมฮะครูถึงเน้นย้ำเวลาเราไปทำให้ใส่วงเล็บด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอบขั้วเดิมครับคือขั้วลบครับ ลบเท่าไหร่เอ่ยโอ้โหโคตรง่ายลบ หกเสียบนะครับเอาละครับข้อที่หนึ่งผ่านไป ข้อที่สองเอาละข้อที่สองมาดูข้อที่สองนะฮะ ถ้าตอนที่หนึ่งเราทำคล่องแล้วข้อที่สองจะเริ่มเพิ่มแล้วแต่วิธีการคิดกรณีแบบนี้ถ้ามันมีมากกว่าสองตัวนักเรียนจะต้องคิดหนึ่งตาม concept นะครับหนึ่งต้องคิดในวงเล็บก่อนเป็นอันดับแรก สองต้องคิดคูณหรือหารก่อนก็ได้อันนี้ concept ในการทำนะ แล้วค่อยไปบวกกับลบแต่ถ้าเกิดมันเป็นกรณีแบบนี้มันเป็นการบวกใช่ไหมฮะให้นักเรียนคิดในวงเล็บก่อนและนักเรียนต้องคิดจากวงเล็บทางด้านซ้ายมือไปหาขวามือหรือวงเล็บด้านในสุดไปหาวงเล็บด้านนอกมี concept ในการคิดวงเล็บแบบนี้เพราะฉะนั้นมาดูข้อนี้ครับคิดวงเล็บจากซ้ายไปขวาอ่าซ้ายไปขวาต้องคิดจากสิบบวกเจ็ดก่อนถูกไหมฮะสิบบวกเจ็ดได้ สิบเจ็ดถูกไหมฮะ แล้วไปบวกกับลบห้าซึ่งมันคนละขั้ว แต่บวกเยอะกว่าใช่ไหมครับข้อนี้ อ่าเช็คขั้วให้ดูหน่อยละกันขั้วหน้าบวกแล้วกันฮะข้างหลังลบ แต่ข้างหน้า เยอะกว่าก็ต้องตอบขั้วบวกครับเยอะกว่ากันอยู่สิบสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสิบสองครับ เอามาข้อสองอ่าวงเล็บครับวงเล็บวงเล็บมีวงเล็บเดียววงเล็บใหญ่นะครับเจ็ดบวกกับลบห้านักเรียนคิดในใจครับเจ็ดบวกกับลบห้าได้ สองเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นสิบบวกสองโคตรยากครับคำตอบคือ เสียสองนะฮะ ข้อที่สาม มีวงเล็บสองเล็บแต่ดูนะมันเป็นลบกระจิ๋วเดียวกับวงเล็บบะหึ่มบะหึ่มเลยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องมาคิดวงเล็บบะหึ่มบะหึ่มก่อนห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะฮะ กลายเป็นลบหก บวกกับหก คำตอบเอาเท่ากันอีกตอบศูนย์เลยครับ เห็นไหม วัยรุ่นง่ายมาก ข้อสี่ คิดวงเล็บก่อนนะฮะ ลบหกบวกห้าได้ลบ ลบหนึ่งนะครับบวกกับหนึ่งเท่ากันแล้วตอบ ศูนย์ ไปไวเนาะใครไม่ทันตรงไหนลองดูนะฮะ ข้อห้าครับลบสี่บวกลบแปดมันเป็นลบทั้งคู่แสดงว่าต้องนำมา รวมกันกลายเป็นลบสิบสองอ่าได้ลบสิบสองครับ บวกกับ สิบห้าเนาะ แต่บวกเยอะกว่าเพราะนั้นข้อนี้ตอบบวกใช่ไหมครับอ่าตอบเป็นสามครับบวกสาม ข้อหกครับเอาในวงเล็บก่อนนะฮะลบแปดบวกสิบห้าได้เจ็ดถูกไหมครับอ้าวกลายเป็น ลบสี่นะครับบวกกับเจ็ด ลบสี่บวกกับเจ็ดบวกก็ยังเยอะกว่าเพราะนั้นข้อนี้ตอบสามเอาละครับหน้าหมีภูผ่านไปนะครับ อ่านี่ให้ดูหลักการนะครับหลักการเรามีอยู่แค่นี้ตอนที่เราเริ่มต้นนะครับ แบบฝึกหัดที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ คราวนี้แบบฝึกหัดที่หนึ่งยังมีข้อที่สามอยู่อ่ามาดูข้อสามครับ ข้อสามเป็นกรณีที่เขาแบงค์ไว้หรือให้ช่องว่างไว้ให้นักเรียนหาว่าเอ๊ะต้องเติมตัวเลขอะไร ตัวเลขอะไรและทำให้สมการทางด้านขวามือเป็นจริง ขวามือเป็นจริงเพราะฉะนั้น เรามาดูข้อแรกนะครับก็บอกว่าจะเติมอะไรทำให้มันเป็นจริง นักเรียนดูครับ ซีเรียสมากครับ ลบเก้าครับไปบวกกับอีหยังวะ ได้ลบเก้าเท่าเดิม ตัวเลขอะไรที่บวกแล้วได้เท่าเดิมตอบทันทีว่ามันเป็นเลข ศูนย์เห็นไหมครับ ศูนย์ไปบวกอะไรก็ได้ตัวเดิมถูกไหมฮะเอาข้อต่อไปเอาอีกแล้วครับ ตัวเลขอีหยัง ตัวเลขอีหยังมาบวกกับสิบแปดได้สิบแปด ตัวเลขยังตอบว่า ศูนย์เห็นไหมครับ อ่ะข้อที่สามครับเอาแล้วบอ ตัวเลขอีหยัง มาบวกอ่าลบห้าไปบวกกับอีหยังได้ลบแปด นักเรียนดูครับ ตอนแรกมันเป็นลบห้าถูกไหมฮะ แล้วมันทำให้มันเป็นลบเยอะขึ้นมันเป็นลบเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นจำนวนเต็มลบมาอ่าเพราะมันเป็นลบเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นลบห้าไปเป็นลบแปดโอ้โหง่ายยากเหลือเกินนับต่อไปหน่อยครับ หกเจ็ดแปดได้สามถูกไหมฮะเพราะนั้นตอนนี้ตอบ ลบสาม ถ้ามันเป็นคนละถ้าสมมุติว่าโจทย์ข้อไหนนะที่ได้คำตอบมันน้อยลง ใช่ไหมฮะสันนิษฐานได้เลยว่าอีตัวที่มาบวกต้องคนละขั้วกันฮะ อ่ะอย่างข้อนี้ครับอะไรนะมาบวกกับลบเจ็ดได้ลบสิบเอ็ดเห็นไหมมันเป็นลบเจ็ดแล้วมันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นเป็นลบสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นตัวที่นำมาบวกก็ต้องเป็นจำนวนเต็มลบชนิดเดียวกัน ก็คือลบสี่นั่นเองนะครับ ข้อห้า ตัวเลขอีหยัง ตัวเลขอีหยังดูนะตัวเลขอีหยังมาบวกกับลบหกได้ศูนย์ ถ้าจำจากตัวอย่างก่อนหน้านี้ได้ ตัวเลขอะไรครับที่จะทำให้จำนวนนี้กลายเป็นศูนย์ก็ต้องเป็นตัวเลขที่มันเป็น ตัวเลขเดียวกันและมันคนละขั้วกันอ้าว อันนี้ขั้วลบแสดงว่าตัวเลขที่นำมาต้องเป็นขั้วบวกและเป็นตัวเลขเดียวกันก็คือ หกนั่นเองครับ ข้อหกครับ เอาแล้ว ข้อนี้ตัวเลขข้อนี้เป็นขั้วลบแต่คำตอบเป็นขั้วบวก แสดงว่ามันเป็นลบ ถ้ามันเป็นลบเยอะขึ้นแสดงว่าตัวมาบวกต้องเป็นตัวลบ แต่มันเป็นลบแล้วมันดันเป็นบวก แสดงว่าตัวที่นำมาบวกเนี่ย จะต้องเป็นขั้วบวกล้านเปอร์เซ็นต์ และคำตอบออกมาเป็นบวกมันต้องเป็นตัวเลขที่มากกว่า ลบสองถูกไหมฮะ อยู่เท่าไหร่ สองก็คือเลข สี่ อีกครั้งนะฮะอีกครั้งนะฮะตัวเลขอะไร ตัวเลขอะไรเป็นลบนะแต่คำตอบออกมาเป็นบวกแสดงว่าตัวเลขที่นำมาบวกกับตัวลบเนี่ยต้องเป็นตัวบวกล้านเปอร์เซ็นต์ แต่คราวนี้ ถ้ามันคนละขั้วแบบนี้และมันตอบสอง นักเรียนก็ต้องย้อนกลับไปตอนคิดครับแสดงว่าอีตัวเนี้ย อีตัวเนี้ยนะฮะ ทำยังไงนะ ที่ให้อีตัวหนึ่งที่มาบวกต้องมากกว่าอยู่สอง ตัวเลขนั้นก็คือเลขสี่เพราะว่ามากกว่าสองดูแค่เลขอยู่สองพอดี เห็นไหมครับอ่าอาจจะยากแล้วนะ อ้าวข้อต่อไปครับ ลบครับแต่ขั้วที่ได้เป็นขั้วบวก ตัวเลขอะไรครับ ตัวเลขนั้นต้องเป็นตัวบวกครับ เฮ้ยมันคนละขั้วแล้วได้บวกแสดงว่านักเรียนต้องสันนิษฐานเลยครับตัวเลขนี้เป็นสาม ตัวเลขอะไรที่มากกว่าสาม อยู่หก โอ้โหโคตรยากเลยตัวเลขที่มากกว่าสามอยู่หกนักเรียนก็นับเพิ่มไปอีกหกนิ้ว มันก็คือเลข เก้าครับ ข้อแปดครับข้อสุดท้ายของการบวกครับ เก้าไปบวกอะไรเก้าเป็นบวกนะฮะ ไปบวกอะไรได้ขั้วลบ แสดงว่าตัวเลขที่นำมาบวกต้องเป็นคนละขั้วคือขั้วลบถูกไหมฮะ และเป็นไงฮะ เหมือนเดิมเลยครับตัวเลขอีหยัง เก้าตัวเลขอีหยัง ที่มากกว่า เก้าอยู่สอง มากกว่าเก้าอยู่สองเพราะฉะนั้นตัวเลขนั้นก็คือ สิบเอ็ดครับอ่าเพราะนั้นข้อนี้จะตอบ ลบสิบเอ็ดนะครับอ่าอันนี้คือกรณีที่เช็คความเข้าใจนะโจทย์แบบนี้โอ้โหคลาสสิกนะครับดอกจันไว้เลย นะครับอ่าเราก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการบวกจำนวนเต็มในแบบฝึกหัดที่สองแล้วเรามาต่อกันใน อี พี ที่สามเรื่องการลบจำนวนเต็มอ่ารออยู่นะครับ สำหรับแบบนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดมาก่อนนะครับศึกษาด้วยตัวเองมาก่อน อ่าพร้อมแล้วสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดี